ครับสวัสดีครับเว็บไซต์สุดาฟาร์มออร์แกนิกไทยแลนด์นะครับเรามาพบกันอีกแล้วนะครับ วันนี้จะนำเสนอเรื่องการทำนา ของคุณลุงนะครับ นี่แหละครับท่านทำนาห้าไร่ ใช้เวลาแค่สามชั่วโมงนะครับพี่น้อง ดูเทคนิคและนวัตกรรมของท่านนะครับ รถเต็กๆนะครับนั่ง แบบสบายๆเลยนะครับไม่ต้องเหนื่อยเลย ห้าไร่นะครับ ทำแค่วันเดียวใช้เวลาสามชั่วโมง ทำคนเดียวเลยนะครับ แล้วก็นานี้ทำปีละสองครั้ง นะครับพี่น้องครับ นาสวยมากนะครับ เดี๋ยวไปดูด้วยกันว่าคุณลุงทำแบบไหน นะครับ โดยไม่ต้องใช้ อุปกรณ์โดยไม่ต้องใช้อะไรเลยนะครับ ใช้สิ่งนี้อย่างเดียว นาเรียบดีนะครับใช้เวลาแค่สามชั่วโมงเดี๋ยวไปฟังคุณลุง ด้วยกันนะครับ
ครับ
ครับสวัสดีครับคุณพ่อ
ครับครับ
เอ่อ นาทั้งหมดกี่ไร่ครับ
อะไรครับ
นาห้าไร่ทำคนเดียว
ทำคนเดียว
ใช้เวลาทำกี่ชั่วโมงครับ
ประมาณสองสามชั่วโมงแค่นี้แหละ
อ๋อสามชั่วโมง
สามชั่วโมงสี่ชั่วโมงนะ
ครับ
ถ้าถ้าไม่พักก็ สามชั่วโมงถ้าพักก่อนก็สี่ชั่วโมง
คุณพ่อชื่ออะไรนะ
จันทร์ศรีธรรมครับ
ครับอยู่บ้านไหนครับนานี้
บ้านน้องปิด ยางกระดานนี่แหละ
อำเภอ
อำเภอไพบึง
จังหวัดศรีสะเกษ
จังหวัดศรีสะเกษ
ครับ
อำเภอไพบึงตำบลไพบึงนะอำเภอไพบึงจังหวัดศรีสะเกษครับ
ครับ นะครับก็ท่านทำนา ห้าไร่
ห้าไร่ครับ
คนเดียว
ทำคนเดียวเลย
ครับ เออ นี่แหละครับ คุณพ่อท่านนี้แหละครับท่านทำนาห้าไร่ทำคนเดียวนะครับ ใช้เวลาทำสามชั่วโมง นะครับ พี่น้องนะครับดูที่นาของท่าน สวย อุปกรณ์ของท่านก็รถเต็กๆนะครับ เดี๋ยวผมจะพาพี่น้องมาดูว่า รถเต็กๆของท่านเป็นลักษณะไหนนะครับ นี่แหละครับที่นาห้าไร่ใช้เวลาทำสามชั่วโมงทำคนเดียวนะครับ ใช้วิธีการหว่าน นะครับพี่น้องนาตรงนี้ท่านไม่เคยเผานะครับ ไถกลบตอซังดูนะครับที่นาสวยมากนะครับ มีแต่เศษวัสดุ นะครับ อุปกรณ์ทำก็รถเต็กๆนะครับ เดี๋ยวพาพี่น้องไปดูนะครับ ว่ารถเต็กๆเป็นยังไงนะครับ มาแล้วนะครับ นี่แหละครับ อุปกรณ์ทำนา เอ่อ ครับ นี่แหละครับ อยู่ในยุคโควิด ปิดบ้านปิดเมืองก็มาที่สวนแล้วก็ทำนาอย่างนี้แหละครับ ก็จากเว็บไซต์สุดาฟาร์มออร์แกนิกไทยแลนด์นะครับ มีเรื่องราวดีๆ ก็จะนำเสนอให้พี่น้องที่ติดตาม ให้แลกเปลี่ยนเรียนรู้กันนะครับ นี่วิถีชีวิตการทำนา ของคนไพรบึงนะครับ วันนี้เอาแค่นี้แหละครับ สวัสดีครับ